ถอดคาถายันต์ตะกร้อหลวงพ่อสุดวัดกาหลง เรื่องราวจะเป็นอย่างไรโปรดติดตามได้ในคลิปนี้ครับผม สวัสดีครับ กลับมาพบกับรายการศิลปะพระเวทนะ ก็ครั้งนี้เป็นครั้งที่สามแล้วนะฮะ เปิดปีใหม่มาเนี่ยปี สองพันยี่สิบสี่เนี่ยครับเราก็พูดถึงเรื่องเกี่ยวกับคณาจารย์แล้วก็ยันต์มาสามตอนแล้วตอนนี้เป็นตอนที่สี่นะฮะซึ่งในเพจศิลปะพระเวทเนี่ยผมบอกกันแล้วว่าเดือนมกราคมเนี่ยจะเป็นพิเศษนิดนึงนะครับว่าเรื่องราวต่างๆที่เรานำเสนอในช่องเนี่ยเราจะต้องมีอักษรกอไก่ประกอบนะอะไรบ้างล่ะยันโภคทรัพย์หลวงพ่อเกษมแล้วก็ยันรูปมังกรสามล่าสุดเลยนะครับหลวงพ่อกบวัดเขาสาริกาวันนี้เราก็มาถึงเรื่องของยันต์ตะกร้อหลวงพ่อสุดวัดกาหลงกันบ้างให้มันเป็นแบบเหมือนมีธีมไงในเดือนแรกเราจะมีธีมนะส่วนปลายเดือนเราจะเป็นยันอะไรกออะไรเนี่ยก็ต้องไปติดตามกันอีกทีหนึ่งนะก่อนจะไปถึงเรื่องเนื้อหาเรื่องของยันต์ตะกร้อหลวงพ่อสุดวัดกาหลงเนี่ยต้องขอประชาสัมพันธ์นิดนึงนะครับตอนนี้เนี่ยณปัจจุบันเนี่ยครับเรามีการเปิดการเรียนการสอนไปอยู่ที่รุ่นสามและรุ่นสี่นะแล้วก็มีเรื่องที่คาดไม่ถึงก็คือล่าสุดมีคนมาจองเรียนรุ่นห้าก่อนที่เราจะมีการประชาสัมพันธ์ในเพจนะครับแล้วก็จึงทำให้เราเนี่ยจะต้องวางแผนกันมากขึ้นนะครับโดยการที่เปิดการเรียนการสอนรุ่นห้าเพิ่มเติมครั้งนี้เนี่ยพิเศษนิดนึงเราจะเปิดในวันอาทิตย์เป็นครั้งแรกนะฮะปกติเราจะเรียนวันเสาร์กันแต่ครั้งนี้เราเปิดเป็นวันอาทิตย์เพราะว่าหนึ่งก็คือว่าผู้เรียนส่วนใหญ่เนี่ยคือขอมาเป็นวันอาทิตย์อ่ะวันอาทิตย์ก็จะลองสอนวันอาทิตย์ดูนะครับแล้วก็สำหรับศิษย์เก่าศิลปเวทหลายท่านนะครับเรียกร้องกันมาเรื่องของคอร์สพิเศษกำลังทำให้นะฮะพูดอย่างนี้เลยดีกว่านะแบบไม่อายเลยกำลังทำให้อยู่เพราะว่าหนึ่งก็คือเนื่องจากรุ่นใหม่มาแล้วแล้วก็รุ่นเก่าก็อยากจะเรียนในคอร์ส advance ก็จะพยายามทำให้มันดูแบบเหมาะสมนะครับก่อนที่จะมีการเปิดเป็นอย่างทางการนะสำหรับนักเรียนรุ่นเก่านะยังคิดถึงเหมือนเดิมนะครับก็รอติดตามกันแล้วกันเนาะ อ่ะเพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลาเรามาพูดถึงเรื่อง topic ในวันนี้ดีกว่านะวันนี้นะต้องบอกไว้เลยนะผมเนี่ยอ่ะนี่นี่ต้องเอาโทรศัพท์มามาอ่านเลยนะเพราะว่าเป็น topic ที่ถูกขอกันมามากนะเดี๋ยวผมต้องอ่านเลยว่าใครขอบ้างนะฮะเรื่องของยันต์ตะกร้อหลวงปู่สุดวัดกาหลงเนี่ยต้องบอกเลยว่าขอกันมามากมีใครบ้างอ่ะมามีคุณณรงค์ฤทธิ์สุขตะนะครับแกขอมาว่าอยากให้ช่วยทำการสอนเขียนยันต์ตะกร้อหลวงพ่อสุดน่าสนใจมากครับอ่านี้ท่านแรกนะท่านที่สองคุณสุภเริกษ์ฉัตรทินนะแกบอกว่าให้นำเสนอเรื่องยันต์ตะกร้อของพระอาจารย์ชัยสำนักสงฆ์สิริธโรเนี่ยผมเข้าใจว่าเป็นคณาจารย์ที่สืบสายหลวงปู่สุดวัดกาหลงก็เป็นยันต์ตะกร้อนะอ่าผมผมรวมๆเป็นยันต์ตะกร้อแล้วกันอ่าต่อมาโอ้ชื่อแกอ่านยากหน่อยแกชื่อว่าคุณเฉลิมวัฒนะสังฆพุทธินะแกบอกว่า มีเรื่องตะกรุดโทนจานมือหลวงพ่อสุดวัดกาหลงบ้างไหมครับอ่ะก็คงจะเป็นยันต์ตะกร้อนี่แหละนะเอา สุดท้ายเลยคุณ เอ็น เอ็กซ์ เอ็ม นะครับบอกว่าขอยันต์ตะกร้อหลวงพ่อสุดหน่อยครับอ่าโอ้โหขอกันมาเยอะขนาดนี้นะจริงๆแล้วเรื่องของยันต์ตะกร้อของพ่อสุดเนี่ยบอกเลยนะผมไม่เคยไปเรียนมา ผมไม่เคยไปเรียนมาเลยนะหนึ่งก็คือว่าได้ยินมาว่านะฮะอย่างคุณสุภเลิกเนี่ยก็เคยเล่าให้ผมฟังว่าเขาไม่สอนฆราวาสนะอันนี้อันนี้คือเป็นไม่ไม่ confirm นะว่าจริงเท็จอย่างไรนะแต่เขาบอกว่าไม่สอนฆราวาสก็เลยไม่ได้ไปหาเรียนนะครับอย่างต่อมาก็คือว่าเขาสอนกันภายในสายศิษย์เขานะ่ะเราก็เลยไม่ค่อยมีข้อมูลแต่ว่าเมื่อแฟนเพจขอกันมามากขนาดนี้นะต้องบอกเลยว่าก็จะทำในส่วนที่ทำได้ก็คือเรื่องของการถอดคาถาจากที่เราเห็นยันเนี่ยว่าคาถาหลวงพ่อสุดเนี่ยตะกร้อที่ว่าเนี่ยทำไมทำไมเป็นที่นิยมกันนะทำไมคนถึงอยากรู้กันขนาดนี้เราแฟนเพจเราอยากรู้มากนะเรื่องของยันตะกร้อเนี่ยนะ เริ่มต้นนะครับก่อนจะไปถึงยันตะกร้อเนี่ยมารู้จักกับหลวงพ่อสุดกันก่อนนะฮะหลวงพ่อสุดและกาหลงเอาความทรงจำของผมนะฮะหลวงพ่อสุดเนี่ยถามว่าทำไมผมถึงจำท่านได้เพราะว่ามีละครเรื่องหนึ่งแล้วก็มีภาพยนตร์ด้วยแต่ภาพยนตร์เนี่ยคือผมก็ไม่ได้ทันได้ดูหรอกรุ่นของคุณฉัตรชัยเป่งพานิชน่ะเรื่องตีใหญ่ แต่ผมดูรุ่นคุณสอนรามเทพิทักษ์ใครเป็นวัยรุ่นยุคเก้าสิบนะสงสัยต้องทันรุ่นผมนะเคยดูคุณสอนรามแสดงนะเรื่องตีใหญ่ตีใหญ่เนี่ยเขาเป็นอดีตจอมโจรนะที่เป็นคนดำเนินสะดวกนะแล้วก็มีการจี้ปล้นต่างๆอาชญากรรมเยอะแยะนะมีคดีความมากมายนะครับแล้วก็เขาก็จะมีลูกสมุนของเขาเนี่ยจะพูดติดปากเลยเสือโยเสือจุนเสือหมูเสือสักอะไรพวกเนี้ยนะเขาก็จะพูดเป็นลูกน้องของเขาแล้วเขาก็จะมีโอ้โหพรรคพวกมากมายนะตีใหญ่เนี่ยก็เป็นคนรักเพื่อนนะตามที่เคยดูในละครเนี่ยนะครับเสร็จปั๊บเนี่ยเครื่องรางที่ตีใหญ่เขาใช้เนี่ยเขาจะมีตะกรุดซึ่งตะกรุดเนี่ยสืบทราบมาว่าเป็นของหลวงพ่อสุดวัดกาหลงนะฮะเพราะราชบุรีกับสมุทรสาครเนี่ยมันพื้นที่ใกล้กันนะสุดท้ายแล้วเนี่ยก็พูดง่ายๆเลยว่าอาจารย์หลักๆของตีใหญ่เนี่ยก็คือหลวงพ่อสุดวัดกาหลงนะซึ่งผมก็เคยได้อ่านงานก่อนที่จะมาดูละครของรุ่นคุณสอนรามเทพิทักษ์เนี่ยว่าคุณสุริยันศักดิ์ไทยสงฆ์เนี่ยก็เขียนไว้นะเรื่องของพ่อสุดนะทีนี้หลวงพ่อสุดเนี่ยท่านเป็นใครมาจากไหนท่านเกิดในปีพศสองพันสี่ร้อยสี่สิบห้าเดิมท่านไม่ใช่เป็นคนสมุทรสาครเลยท่านเป็นคนอีสานนะครับท่านเกิดที่อำเภอพนมไพรจังหวัดร้อยเอ็ดเมื่อเยาว์วัยเนี่ยหลวงพ่อสุดเนี่ยท่านก็ได้บวชเป็นสามเณรกับหลวงปู่เมานะออกเสียงเมานะแต่บางคนก็บอกว่าหลวงปู่เมานะหลวงปู่เมาวัดกลางพนมไพรนะครับอำเภอพนมไพรจังหวัดร้อยเอ็ดนะบวชแล้วก็ศึกษาวิชากับหลวงปู่เมานะครับศึกษาวิชาจนมีอยู่ครั้งหนึ่งเนี่ยท่านก็ต้องย้ายจากร้อยเอ็ดเนี่ยเข้ามาในกรุงเทพนะครับแล้วก็มาอยู่วัดกาหลงแล้วก็คาดว่าหลวงพ่อเนี่ยก็น่าจะบวชเป็นพระภิกษุนะจากสามเณรเป็นพระภิกษุเนี่ยที่วัดกาหลงนี่เองซึ่งวัดกาหลงเนี่ยถามว่าสมัยก่อนนะมีพระคณาจารย์เก่งๆไหมมี ก็คือเป็นอาจารย์หลวงพ่อเต๋วัดสามงามชื่อหลวงพ่อแดงนะหลวงพ่อแดงวัดกาหลงเนี่ยนะเก่งเหมือนกันนะแต่ผมก็ยังไม่มีข้อมูลว่าหลวงพ่อสุดท่านได้เรียนหรือไม่อย่างไรนะฮะทราบแต่ว่าพอหลวงพ่อสุดเนี่ยท่านเป็นพระภิกษุแล้วเนี่ยท่านก็เรียนปริยัตินะศึกษาปริยัติมาแล้วก็ได้ฝากเนื้อฝากตัวนะครับเป็นศิษย์ของหลวงพ่อลุ่งวัดท่ากระบือจะได้อะไรได้วิชาอะไรมาบ้างเนี่ยก็ไม่อาจทราบได้นะแต่คิดว่าคาถาบางบทของหลวงพ่อสุดเนี่ยคล้ายๆคาถาพ่อลุ่งเหมือนกันนะพวกไอ้อุดปืนน่ะแล้วก็จำๆแล้วก็วิเคราะห์เอานะฮะแล้วก็นอกจากเป็นศิษย์หลวงพ่อลุ่งวัดท่ากระบือแล้วก็ยังมีคนเล่าว่าท่านยังไปเป็นศิษย์หลวงพ่อคงวัดบางกระพร้อมอีกด้วยนะฮะนี่คือประวัติคร่าวๆของหลวงพ่อสุดหลวงพ่อสุดเนี่ยท่านก็ พัฒนาวัดกาหลงมาเรื่อยๆนะครับแต่สิ่งที่ทำให้ท่านมีชื่อเสียงนะก็คือว่าด้วยความเป็นอาจารย์ของโจรชื่อดังอะนะพูดง่ายๆเลยนะคนก็มองว่าหลวงพ่อก็ต้องมีดีเรื่องของความคงกระพันชาตรีนะอีกทั้งเนี่ยเหรียญเสือเพ่นเสือเพ่นปีหนึ่งเจ็ดของท่านเนี่ยไปมีประสบการณ์นะเรื่องของทหารโดนผู้ก่อการร้ายเนี่ยดักซุ่มยิงอะไรเงี้ยก็ก็ทำให้ชื่อเสียงของพ่อก็ยิ่งทวีคูณในเรื่องของการปืนผาหน้าไม้เลยผมก็มีเหรียญนึงนะสมัยก่อนเนี่ยเหรียญหลวงพ่อสุดยังไม่แพงต้องบอกงี้นะผมเนี่ยก็ตอนนั้นไปอยู่นครปฐมแรกๆนะฮะไปอยู่ไปเรียนอยู่นครปฐมก็เห็นเหรียญเสือเพ่นในปีหนึ่งเจ็ดก็เลยเช่าเอาไว้เหรียญเดียวนะสมบูรณ์เลยล่ะนะตอนนี้ก็ไม่รู้ไปเก็บไว้ไหนแต่ว่าจะอยู่ในบ้านนี่แหละนะฮะสวยสมบูรณ์เลยทีเดียวนะฮะแล้วก็โหเหรียญที่เขาแพงๆกันปัจจุบันเนี่ยสมัยก่อนไม่ไม่ได้เล่นหากันแพงขนาดนี้นะยังพอหาได้นะก็ประมาทนะว่าเออมันพอหาได้ก็เลยไม่ได้เก็บไว้เยอะแยะมากมายนะพูดถึงเรื่องนอกจากหลวงพ่อเนี่ยท่านยังเป็นคณาจารย์ชื่อดังแล้วเนี่ยตัวท่านเองเนี่ยก็พูดถึงแล้วก็เป็นพระนักพัฒนานะก็เลยมีคนในละแวกนั้นนะให้ความเคารพนับถือเป็นอย่างมากนะนอกจากท่านพัฒนาที่สมุทรสาครแล้วเนี่ยในเรื่องของวัดวารามท่านก็ยังกลับไปพัฒนาวัดบ้านเกิดท่านด้วยนะมีอะไรท่านก็เที่ยวกลับไปที่วัดบ้านเกิดของท่านนะฮะทีนี้มาพูดถึงเรื่องของยันตะกร้อบ้างล่ะ ไอสาระของยันตะกร้อเนี่ยต้องบอกไว้เลยว่ามีเรื่องน่าสนใจอย่างที่บอกฮะหลวงพ่อเนี่ยท่านเคยบวชเณรกับหลวงพ่อเมามาก่อนนะวัดกลางพนมไพรเนี่ยสืบทราบมาว่าหลวงพ่อเมาเนี่ยท่านเป็นสาธรรมิกกับพระคณาจารย์สำคัญอีกรูปหนึ่งของจังหวัดร้อยเอ็ดก็คือหลวงปู่โสแห่งวัดราศีสไลหรือจะเรียกโดยทั่วไปว่าบ้านฟ้าเลื่อมก็คือเป็นตักกศิลาสำคัญนะหลายหลายท่านเนี่ยยังอาจจะไม่รู้จักหลวงปู่โสนะแต่ผมมารู้จักหลวงปู่โสเนี่ยจากแฟนเพจของเรานี่แหละก็ส่งพวกประวัติหลวงพ่อโสมาให้ดูนะว่าเออท่านเป็นใครยังไงแล้วก็โอ้เซอร์ไพรส์มากว่าท่านเป็นอาจารย์หลวงพ่อชมวัดพุทธไทยสวรรค์เนี่ยอันนี้ก็แปลกดีนะครับทีนี้เนี่ยมาพูดถึงเรื่องหลวงพ่อสุดบ้างคาดว่าหลวงพ่อสุดเนี่ยจะนำคาถาในการลงยันตะกร้อเนี่ยส่วนหนึ่งเนี่ยเอามาจากหลวงปู่เมาอาจารย์ของท่านนั่นเองนะฮะและไอ้ตะกร้อที่ลงลงเนี่ยนะครับมีหลายกระแสมากเลยนะเดี๋ยวผมจะวิเคราะห์ให้ฟังนะครับว่ากระแสไหนเป็นกระแสไหนอย่างแรกสุดในงานเขียนของคุณสุริยันศักดิ์ไทยสงฆ์เนี่ยบอกว่าท่านกำลังนั่งดูเด็กเตะตะกร้อแล้วเสร็จปั๊บเห็นตะกร้อมันสานกันไปสานกันมาเนี่ยเออถ้ามาทำเป็นยันเนี่ยมันก็คงจะดีทางด้านคงกระพันชาตรีอันนี้หนึ่งนะครับหนึ่งกระแสนะครับกระแสแรกกระแสที่สองนะครับก็บอกว่าตัวตะกร้อเนี่ยมันเหมือนเครื่องรางชิ้นที่หนึ่งที่เรียกว่าไส้หนุมานและไส้หนุมานนะมันขดนะแล้วแล้วมันจะมีไอ้ปลายไส้เนี่ยไส้หนุมานมันจะกลมๆเหมือนตะกร้อนะครับก็เลยเอามาทำเป็นเครื่องรางที่เรียกว่าไส้หนุมานเนี่ยมันเป็นเชือกเกลียวนะแล้วหัวเป็นหัวเป็นตะกร้อเนี่ยก็ก็บอกว่าส่วนหนึ่งว่าเออมาจากไส้หนุมานหรือเปล่านะแต่มันมีหลักฐานตัวหนึ่งนะซึ่งผมได้ข้อมูลจากแฟนเพจของเราเนี่ยก็คือคุณลูกพระธรรมโสภิตหรือผมจะเรียกกันนะคุณต่ายเนี่ยแกบอกว่ามีหลักฐานอย่างหนึ่งครับพี่แกบอกนี้นะบอกว่าหลวงพ่อสุดเนี่ยเป็นสาธรรมิกกับหลวงปู่จำปาหรือพระครูวิสุทธิคุณหรือหลวงปู่จำปาวัดราศีสไลเนี่ยซึ่งเป็นศิษย์เอกของหลวงพ่อโสวัดราศีสไลหรือว่านฟ้าเหลื่อมเนี่ยนะครับก็มีการแลกเปลี่ยนวิชากันซึ่งตัวหลวงปู่จำปาเองเนี่ยนะครับท่านก็มียันตะกร้อของท่านเหมือนกันแต่ผมผมดูแล้วนะจากเสื้อยันนะจากหลักฐานเสื้อยันและวัตถุมงคลเนี่ย ท่านจะลงคาถาไม่เหมือนหลวงปู่สุดท่านก็จะลงเป็นคาถานะโมพุทธายะนะหลักๆเลยจะมีนะโมพุทธายะอยู่นะฮะแล้วก็พวกคาถาพวกแปดทิศพวกอะไรอย่างเงี้ยนะฮะ แต่ว่าของหลวงปู่สุดเนี่ยจะลงอีกแบบหนึ่งซึ่งวันนี้จะมาถอดคาถาของหลวงพ่อสุดเนี่ยมาให้ดูกันนะว่าท่านลงอะไรไว้บ้างอ่าอันนี้คือข้อสันนิษฐานสุดท้ายที่คิดว่าเป็นไปได้นะครับแล้วก็หลวงปู่สุดเนี่ยเนื่องจากว่าท่านเป็นศิษย์หลวงปู่เมาท่านก็เอาคาถาหลวงปู่เมาเนี่ยมาลงนะทีนี้คาถาเหล่านั้นจะมีหัวใจย่ออะไรบ้างนะครับในวันนี้ทางศิลปเวทก็จะขอนำคาถาที่ลงในตะกร้อเนี่ยมาถอดให้แฟนเพจแล้วก็แฟนช่องทุกท่านเนี่ยได้ดูกันเลยนะสิ่งหนึ่งสิ่งใดก็ตามนะครับก่อนที่จะไปสาธิตนะในการถอดคาถายันตะกร้อหลวงปู่สุดนะครับก็ขออาราธนาคุณครูบาอาจารย์คุณหลวงพ่อสุดวัดกาหลงจงมาเป็นประจักษ์พยานคุณครูบาอาจารย์ที่เป็นต้นตำราไม่ว่าจะเป็นหลวงปู่เมาหรือว่าหลวงพ่อจำปาหลวงปู่สุดหลวงพ่อโสนะครับขอให้ผู้ที่นำความรู้ไปใช้ในทางที่ถูกในทางที่เป็นกุศลขอให้มีความเจริญรุ่งเรืองหากผู้ใดนำความรู้ไปใช้ในทางที่อกุศลเป็นทางที่ทุจริตเป็นทางที่ทำผิดขอให้คนผู้นั้นจงแพ้ภัยตนเองและไม่สามารถใช้วิชาได้อีกเลยชั่วชีวิตสาธุสาธุสำหรับเรื่องของการวิเคราะห์นะเมื่อสักครู่นี้นะอีกเรื่องวิเคราะห์ที่มาที่ไปเนี่ยผมเองผมให้น้ำหนักเรื่องของยันตะกร้อเนี่ยเป็นยันที่มีอยู่ก่อนนะครับถามว่าทำไมผมไม่ไม่ค่อยให้น้ำหนักเรื่องของการที่หลวงปู่สุดเนี่ยไปดูเด็กเตะตะกร้อเพราะว่าคือโครงสร้างของยันตะกร้อเนี่ยมันมันมีมาก่อนนะเดี๋ยวผมจะวาดวาดโครงสร้างให้ดูนะครับจริงๆแล้วเนี่ยโครงสร้างยันตะกร้อเนี่ยมันมีอยู่ในตำราโบราณนะครับตำราโบราณเนี่ยมันก็เรียกต่างกันไปนะบางที่เนี่ยเขาก็มีชื่ออย่างสำนักบ้านฟ้าเลื่อมเนี่ยที่เขาพูดกันเนี่ยเขาก็มีชื่อนึงนะแต่เพียงแต่ว่าเขาไม่เปิดเผยนะครับว่าชื่ออะไรนะผมก็ไม่สามารถเปิดเผยได้นะเดี๋ยวมันก็ไม่ถูกไม่ต้องอีกนะฮะ ส่วนที่สองนี่เราเห็นง่ายๆเลยถ้าใครเป็นคนเล่นเครื่องรางของขลังนะใครสะสมในในส่วนนี้เราจะเห็นว่ามันมียันของพ่อจาดวัดบางกระเบานะฮะยันของพ่อจาดวัดบางกระเบาเนี่ยเขาจะเป็นลักษณะที่ผมบอกนะต้นกำเนิดยันตะกร้อจริงๆเนี่ยมันมาจากโครงสร้างนี้นะผมจะทำโครงสร้างให้ดูนะครับประมาณนี้นะครับมันก็จะประมาณนี้มันเป็นยันประมาณนี้นะครับมันก็จะไขว้กันแบบนี้นะครับมันเป็นยันแปดมุมก่อนนี่แหละอ่าแปดมุมก่อนนี่แหละนะเสร็จปั๊บเนี่ยพอเป็นแปดมุมปั๊บมันก็จะเอาแปดมุมมาชนกันอย่างนี้นี่ เป็นห่วงแบบนี้เป็นห่วงแบบนี้ เป็นห่วงแบบนี้นะครับเป็นห่วงแบบนี้ อ่าไปเรื่อยๆนะครับเดี๋ยวเดี๋ยวผมก็จะทำให้มันดูง่ายขึ้นนะ อ่าพอเป็นห่วงปั๊บเนี่ยเขาก็จะเอาอีกอีกข้างหนึ่งข้ามมาทางนี้อ่าข้ามทางข้างหนึ่งนี่ข้างนี้ข้างหนึ่ง นะอันนี้ข้ามข้างนี้ข้างหนึ่ง ข้างนี้ข้างหนึ่ง อืมข้างหนึ่ง อาจจะวาดไม่ได้สวยมากมายนะครับอาจจะวาดให้พอเห็นภาพนะคือของเดิมมันเป็นประมาณนี้นะของเดิมมันเป็นประมาณนี้แล้วก็ตรงเนี้ยเขาก็ลากเส้นไขว้หากันเนี่ยเห็นไหมเขาลากเส้นไขว้หากัน เห็นไหม คือมองผิวเผินเนี่ยถ้าเราลบนะแล้วไอ้พวกนี้ทั้งหมดเนี่ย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 มันก็เป็นตะกร้อแหละเห็นไหมนี่มันก็สานเข้าหากันหมดเลยนะเพียงแต่ว่าหลวงพ่อสุดเนี่ยท่านแต่งแต่งยันตัวเนี้ย แต่งไม่ได้แปลว่าแต่งขึ้นใหม่นะแต่งให้มันกลายเป็นตะกร้อสานกันนะครับจริงๆมันมาจากยันนี้แหละนะซึ่งตรงกลางเนี่ยมันเป็นไปได้หมดเลยของเก่าเนี่ยผมก็เห็นมันมีองค์พระด้วยนะ องค์พระเนี่ยก็จะลงอะไรก็ลงกันไปแต่หลวงพ่อสุดเนี่ยนะท่านจะลงตัวเทาะข้างๆสองตัวแบบนี้นะ อ่าเนี่ยตัวเทาะอันนี้เป็นเทาะหัวกลับทางนี้ อ่านี่เอาว่ากันตามของพ่อสุดแล้วกันอ่ะนี่มันมีอุณาโลมอยู่นี่นะ แล้วก็มีตัวนะนี่นะกะโลติสโมเนี่ยนะอรหัง อรหังนะครับ พุทโธนะ อ่านี่นะครับหลวงพ่อสุดเนี่ยท่านจะไว้ตรงกลางแบบนี้นะแต่สายอื่นสายอื่นสายอื่นนะครับที่เคยเห็นเนี่ยก็จะมีองค์นอกจากองค์พระก็อาจจะมีเป็นยันอย่างนี้นะ ยันแบบว่ายันอ่าพรหมสีหน้าเนี่ยที่เคยนำเสนอไปเนี่ย อ่ะก็มีแบบนี้นะครับอ่าเป็นพรหมสีหน้า ก็มีนะซึ่งซึ่งโครงสร้างยันอย่างนี้นะฮะบางทีเขาก็เรียกว่าพระเจ้าเข้านิโรธก็มีนะแต่ชื่อจริงเขาจะชื่ออะไรเดี๋ยวเราไม่อาจทราบได้แต่ว่าเราวันนี้รู้จักในนามยันลักษณะว่ายันตะกร้อนะ ทีนี้ เนื่องจากว่ายันตะกร้อเนี่ยมันค่อนข้างซับซ้อนนะเดี๋ยวผมจะให้ขึ้นภาพข้างๆเลยนะแล้วก็มาถอดกันว่าเอ๊ะตรงไอ้ยันตะกร้อเนี่ยนะครับแต่ละส่วนเนี่ยเขาลงยังไงนะครับ ผมจะเอาแบบผ้ายันที่เขาเรียกว่าผ้ายันปีสองหนึ่งอ่ะ ของพระสุดเนี่ยมาเป็นแบบนะครับผ้ายันปีสองหนึ่งอันเนี่ยถ้าผมจำไม่ผิดมันคือผ้ายันในงานทอดกฐินปีสองหนึ่งนะถามว่าทำไมเอาทอดกฐินปีสองหนึ่งเพราะยันมันเยอะดีมันมีทั้งยันล้อแล้วก็มียันประกอบนะแต่ว่ายันที่เป็นลูกศรเนี่ยผมไม่เอามานำเสนอนะเพราะว่ามันเออมันมีสูตรเรียกนะที่เราไม่รู้นะเราก็ไม่เอามาเสนอนะครับแล้วก็ยันด้านข้างอีกด้านข้างเขาลงอะไรบ้างเนี่ยเดี๋ยวก็จะเอามาเล่าให้ฟังนะฮะว่า ถ้าลงอะไรบ้างนะตามลำดับเลยนะ แต่ขอโฟกัสที่ยันตะกร้อก่อนนะตะกร้อเนี่ยด้านในผมพูดไปแล้วนะครับว่าลงอะไรด้านในเนี่ยเขาจะลงหัวใจอะอุมะใต้องค์พระด้วยนะอะ อุมะนะครับ อ่า อะไรบ้างล่ะอรหังอุตรธรรมมหาสังฆะอันนี้ย่อมาจากหัวใจพระรัตนตรัยหรือบางทีก็บอกหัวใจพระไตรปิฎกนะครับหัวใจพระไตรปิฎกนะอ่านี่ก็ก็ว่ากันไปนะครับถ้าเป็นหัวใจพระไตรปิฎกก็จะเป็นพระอรหันต์ที่ชำระพระไตรปิฎกแหละนะนี่ลบไปนะตรงกลางนะจบไปแล้วนะครับเราก็ทำการวาดโครงมาก่อนเลยเดี๋ยวถ้าเกิดค่อยๆวาดในคลิปเนี่ยเดี๋ยวมันจะมองไม่เห็นเส้นนะแต่วิธีการวาดเนี่ยต้องบอกไว้เลยนะครับว่ามันปรับจากยันแรกนั่นแหละที่ผมทำเป็นข้อมูลไว้เมื่อสักครู่นี้เพียงแต่ว่าเห็นไหมมันลบเหลี่ยมลบมุมเห็นไหมลบเหลี่ยมลบมุมทำเป็นซ้อนให้มันขัดกันน่ะ มองดีๆมันเหมือนเฉลียวเพชรนะเออมันเหมือนพวกเฉลียวเหมือนกันนะอ่ะมาพูดถึงคาถาที่ลงดีกว่านะครับอ่าด้านบนนะครับผมวันนี้ขออนุญาตใช้ชอล์กที่มันแบบหลากสีหน่อยเพราะยันมันค่อนข้างหลายจุดนะก็ลงนี่ครับ ยันพระเจ้าห้าพระองค์จะอยู่ด้านบนสุดนะพระเจ้าห้าพระองค์นะครับ อืม อืม อ่า ตัวยะนะครับ อ่าแล้วข้างบนก็จะเป็นตัวเทาะนะเออตัวเทาะนี่หลวงปู่ก็ใช้เยอะนะหลวงปู่สุดเนี่ยจะเยอะนะแล้วก็ตัวเนี้ยนะ มันเหมือนลงคำว่าพระเนี่ยนะฮะ อ่านี่ครับจริงๆมันน่าจะพุทธเนี่ยพุทธะเนี่ยนะฮะ อ่าแต่ตรงนี้มันออกแนวแนวมันจะเบี่ยงๆหน่อยนะ ขึ้นมาแบบนี้นะพุทธะคล้ายๆพุทธะเนี่ย นะข้างบนก็จะลงแบบนี้นะครับ สำหรับคาถาชุดแรกดีกว่านะผมเรียกว่าคาถาชุดแรกนะดูดูดูที่ผมขีดนะหนึ่งนะครับอ่าสอง สามแล้วก็สี่ มองแทบไม่ออกเลยนะครับเขาจะลงนี่แหละฮะ อ่านะมะ นะ อะนอกอ นะกะ กอ นอะ นะ อะ กะ อังนะครับโอ้นี่ ชุดนี้ครับเขาเรียกว่าหัวใจพระเจ้าสิบหกพระองค์นะลงเส้นนั้นนะครับอ่าชุดแรกนะชุดแรกชุดหนึ่งนะครับต่อมาชุดที่สองนะฮะชุดที่สองเนี่ยได้แก่อะไรบ้างดูให้ดีนะฮะ เส้นนี้เส้นนี้นะ ดูตามไปนะอ่าเส้นนี้นะดูนะเส้นนี้เอาเลยเส้นล่างนี่เส้นล่าง นี่นะชุดนี้นะครับชุดนี้นะอ่ะผมทำเป็นกากบาทก็ได้เป็นกากบาทเราจะได้ดูกันชัดๆนะ อ่านี่มันจะได้ไม่เหมือนเมื่อกี้เครื่องหมายถูกสีส้มกากบาทสีขาวลงอะไรบ้างล่ะอ่ะอุดทางครับ ชุดสองนะลงอุดทางอัดโท ตามกันมาเลยนะโทอุด ทางอัด อันนี้เป็นคาถาชุดมหาอุดนะอุดทางอัดโทโทอุดทางอัดนี่มันมหาอุดอยู่แล้วนะครับมันมาจากเมตตากริยสูตรนี่แหละนะแต่ว่ามันใช้ทางมหาอุดนะมันอุดนะคำว่าอุดนะชุดที่สองนะมหาอุดนะครับอันนี้สิบหกพระองค์เนี่ยเป็นไปได้หลายอย่างป้องกันสารพัดเลยอันนี้สิบหกพระองค์นะกันพวกคุณใส่ก็ได้กันเป็นคงกระพันก็ได้นะสิบหกพระองค์เนี่ยนะครับอ่ะต่อมาต่อมาอ้าวใช้ช็อคนี่อีกแล้วเดี๋ยวผมจะทำเป็นเครื่องหมายใหม่นะครับ เครื่องหมายใหม่เนี่ยเป็นชุดที่สามนะว่ามันจะออกมาเป็นยันอะไรนะนี่ครับ นี่นะขอเป็นดาวแดงหน่อยเป็นดาวแดงนะจุดนี้นะครับ นี่ดาวแดงที่สามอ่านที่จุดนี้ครับดาวแดงครับดาวแดงจุดนี้ครับ สามจุดสี่ นะครับต่อมา สามจุดห้า ต่อมาอ่านี่ครับเส้นนี้นะดูตามเลยนะครับอ่าอีกเส้นหนึ่งนะครับข้างล่างอันนี้อีกเส้นหนึ่ง จะเป็นชุดที่สามนะครับชุดที่สามเนี่ยจะบอกว่ามันมีอยู่แปดขดนะครับแปดขดด้วยกันแต่ละขดเนี่ยสังเกตไหมฮะตรงมุมเนี่ยมันจะมีการเชื่อมนะอย่างเช่นมุมนี้นะจะเชื่อมด้วยคำว่ามินี่ มิขอมนะครับ นะมีจุดนี้ที่เชื่อมด้วยมิจุดนี้นะครับเชื่อมด้วยคำว่ามิเหมือนกัน นะมิขอมเหมือนกันจุดที่เป็นไขว้กันอย่างนี้นี่นะครับกลมๆเนี่ยจะเชื่อมกันด้วยว่าคำว่ามินะ มิขอมนะเดี๋ยวมาเฉลยกันว่ามิเนี่ยมันคือมิอะไร นะมินะครับ มินะอันนี้อ่าคำว่ามินี่ตรงนี้นะ เนื่องจากว่าชุดที่สามเนี่ยมันมีคาถาบทหนึ่งคาถาบทนี้ผมขอเขียนไล่เรียงนะครับชุดที่ สามจุดหนึ่ง แล้วกันผมเรียก สามจุดหนึ่งจะลงอรหังพุทธสังอะ ระ หัง พุทธะ ส่วนสังอยู่นี่นะครับอรหังพุทธสังแล้วก็มาเชื่อมกับมิคำนี้นะครับนี่เห็นไหม เหมือนกันนะครับเอามานะครับเมื่อกี้เรามาจบที่นี่ใช่ไหมตรงนี้เนี่ยนะครับจะลงหัวใจกาสลักนะกาสลักเราเคยสอนกันบ่อยๆแล้วนะจะพระกะสะเนี่ยนะฮะเป็นกาสลักนะครับหัวใจกรณียะนะครับ สามจุดสาม ง่ายนิดเดียวนะครับ สามจุดสาม คือบริเวณนี้นะครับบริเวณนี้ก็จะลงอรหังพุทธสังแล้วก็มาเจอมิคำนี้ไงอ่าอะ ระหังพุทธ สัง อ่าแล้วก็มีมิเห็นไหมมิคือตรงกลมๆอะนะครับเห็นไหมมันจะบรรจบตรงนี้เดี๋ยวมินะอรหังพุทธสังแล้วก็มินะครับ แล้วก็ต่อด้วยอะไรอีกนะครับตรงนี้ต่อด้วยอ่า สามจุดสี่ นะครับต่อด้วยหัวใจธาตุนะมะ พะ ทะเห็นไหมมาตรงนี้นะครับ อ่าตรงนี้อีกนะครับ ผมให้เป็น สามจุดห้า แล้วกันนะอ่าเดี๋ยวเอาลงเอาผงออกก่อน สามจุดห้า ลงอะระหัง พุทธ สัง มิอีกแล้วนะครับ มิมาเชื่อมตรงนี้อีกแล้วอรหังอรหังพุทธสังมินะมิอยู่ตรงนี้เห็นไหมผมขีดไปแล้วนี่นะครับอ่ามันก็จะมันก็จะมาบรรจบตรงนี้นะครับต่อมา คาถาอะไรล่ะที่ลงต่อนะครับ สามจุดหก นะครับ กะระมัทธะนะหัวใจสี่เกอนะครับแต่ผมจะบอกไว้ก่อนนะครับว่ายันตะกร้อหลวงปู่สุดเนี่ยลงหัวใจสี่เกอไว้ไม่ครบนะอ่าเดี๋ยวมาดูกันว่าขาดอะไรนะครับ อ่ะ สามจุดเจ็ด พอตรงนี้นะครับสี่เกอเนาะลงตรงนี้ต่อนะครับอะระหังพุทธ สัง มิอีกแล้วนะมิมาอยู่ตรงนี้นะครับมิตัวนี้จะเป็นมิสุดท้ายในยันนะครับมิตัวนี้จะเป็นมิสุดท้ายในยันนะครับถ้าเขียนไปถึงตรงนี้แล้วเนี่ยอรหังพุทธสังมิตรงนี้ปั๊บแสดงว่าเขียนมาถูกแล้วนะอรหังพุทธสังมินะแล้วต่อมาตรงนี้นะครับ สามจุดแปด นะ สามจุดแปด เนี่ยจะลงว่ากิริมิถิกิริมิถิเห็นไหมดังนั้นที่ผมบอกว่าหัวใจสีเกินใน สามจุดหก นะครับใน สามจุดหก กับ สามจุดแปด เนี่ยมันจบที่กิริมิถิจริงๆมันต้องเป็นการมาถากิริมิถิกุรุมุถุเกเรเมเถนะครับแต่ด้วยจากว่าผมมองว่ายันของท่านเนี่ยมันอาจจะครบพอดีเนาะไอสีเกลออีกสองบทเนี่ยก็อาจจะบรรจุไว้ได้ไม่ครบถ้วนนะครับนี่ผ่านไปแล้วนะฮะในเรื่องของยันที่ลงยันตะกร้อทั้งหมดอ่ะเดี๋ยวผมขอเติมหน่อยขอเติมให้มันดูสมบูรณ์เนาะมียันองค์พระนะ อืม เขียนเป็นลายมือผมแล้วกันนะครับไม่ไม่ต้องเป็นลายมือหลวงปู่นะ อ่านี่นะ อรหัง พุทโธ อืม อืม อ่ะนะครับทีนี้ขออนุญาตลบนะครับขออนุญาตลบคาถาข้างๆก่อนเพราะว่าเรายังมีอีกหลายคาถาที่ต้องถอดต่อนะเดี๋ยวผมจะลบพวกนี้ออกหมดก่อนนะครับ เรายังมีเส้นทางที่เราต้องเดินต่อไปนะครับเราจะไม่ได้หยุดแค่ตัวตะกร้ออย่างเดียวนะอย่างที่ผมบอกปี สองพันห้าร้อยยี่สิบเอ็ด มันมีคาถาอยู่หลายคาถาด้วยกันนะแล้วก็เป็นเรื่องที่น่าสนใจถ้าไม่ได้เอามาเสริมตรงนี้เนี่ยเดี๋ยวมันก็จะ น่าเสียดายอะนะครับ ทีนี้ต้องบอกไว้เลยนะดูภาพข้างๆนะครับจากพยานข้างๆไว้นะมันจะมีบทคาถาล้อมแต่ทีเนี้ยบทคาถาล้อมของเขาเนี่ยมันเป็นภาษาอีสานนะเดี๋ยวผมจะเซิร์ฟเซิร์ฟให้ดูนะว่ามันเป็นภาษาอีสานยังไงบ้างนะครับเดี๋ยวจะถอดคาถาเนี้ยมันจะอยู่รอบนี้เลยนะ อยู่รอบตะกร้อเลยนะครับเดี๋ยวจะถอดว่าตั้งแต่หนึ่งเนี่ยตรงนี้เนี่ยไปจนถึงสุดท้ายเนี่ยนะครับตามเข็มนาฬิกาเนี่ยเขาเขียนอะไรบ้างนะเขาเขียนแบบนี้ครับอันนี้มันเป็นออกแนวอีสานนิดนึงนะอ่านี่เขียนประมาณนี้นะครับ อ่ะ ผมขอสาธิตไว้เท่านี้ก่อนแล้วกันนะเพราะว่ามันจะมีคาถาเนี้ยล้อมเลยนะครับคาถาที่ล้อมเนี่ยเขาลงไว้อย่างนี้ครับนะนะ อุต ตะ รังวาตามนี้เลยครับนี่นะครับนะอุตรังวาปะติ คา ตา ยะนี่ ไอ้บทนี้นะครับบทนี้เนี่ยต้องบอกไว้เลยว่าเป็นบทที่ใช้ในการกันปืนนะตัวนี้เนี่ยเขาเอามาจากอะไรเขาเอามาจากคาถาบทหนึ่งนะครับที่เป็นคาถาที่เกี่ยวข้องกับเรื่องของการบอกเรื่องของรูปนะบรรยายในรูปนั้นในรูปสังคหะในรูปสังหะสามมีอะไรบ้างล่ะสนิทัศนะสัปปติคะรูปหรืออนิทัศนะสัปปติคะรูปแล้วก็สุดท้ายอนิทัศนะอัปปติคะรูปเนี่ยเขาเอาเบอร์สามเนี่ยเอาคำว่าคาเนี่ยคารูกระสุนหรืออับเนี่ยหรือคาเนี่ยนะครับมันปรากฏอยู่ในทีฆนิกายปฏิกวัคสังคีตสูตรนะตัวเนี้ยอ่ามันอยู่ในนี้เขาเอาคำที่มันแปลว่าคาเนี่ยคือคาเนี่ยนะเอามานะครับต่อมาจะมีคาถาอะไรบ้างจะมีคาถาอะไรต่อนะนอกจากปฏิคาตายะแล้วเนี่ยนะครับมันเพี้ยนนิดนึงปฏิคาตายะเนี่ยนะก็จะมีนะปิตุ อุ ปิดตังเนี่ยนะครับอันเนี้ยผมว่ามันน่าจะคล้ายๆกับคาถาของพ่อรุ่งนะแต่เขาเขียนเป็นอีสานนะปิดตังทวารังทวารังนะ ปิตุ นะ อุตรังอืม วานี่เห็นไหมมันซ้ำอีกแล้วนะนะอุตรังวาปะติ คาตา ยะแล้วก็มีเพิ่มว่านะ ปิดตุ ปิด ตัง ทะอ่ามันจบที่นี่จบที่นี่คือทะเนี่ยนะครับทะเนี่ย นะนี่คือล้อมล้อมนี่มันเป็นคาถามหาอุดเลยนะครับก็น่าสนใจนะครับมันเป็นอะไรที่น่าสนใจนะครับแต่ในบางยันเนี่ยผมเห็นแล้วบางทีมันมีล้อมนะครับมันมีบางทีล้อมที่ไม่เหมือนกันนะล้อมที่ไม่เหมือนกันของหลวงพ่อนะครับก็จะมีณหิจังงังณบังตังณบังจิตตังณนะครับนะนี่ก็เคยเจอนะครับแล้วก็มีอสังวิสุโรปุสะผู้พระก็มีนะอสังวิสุโรปุสะผู้พระก็มีแล้วก็ณมะพะทะนะก็จะเป็นอยู่ในฟอร์มยันอีกยันหนึ่งนะครับอ่ะเดี๋ยวเขียนให้ดูก็ได้นะ นะนะหิ จังงัง นะบัง ตัง นะ บัง จิต ตังนะอ่านี่เห็นไหมแล้วก็มีอะ นี่นะครับมีนะครับสัง วิสุ โร ปุสะ ภุ พะอ่านี่นวหรคุณคุยกันมาโอ้โหเกือบจะสี่ปีแล้วนวหรคุณเนี่ยหรือว่าคุณสมบัติคุณของพระพุทธองค์เก้าอย่างนะฮะนะแล้วก็มีอะไรอีกนะมะพะทะมีนะครับนะมะพะทะมีนะก็จะสลับกันไปนะครับแต่ในปีสองหนึ่งเนี่ยไม่มีตัวนี้ไม่มีตัวนี้นะครับแต่ในลายมือท่านน่ะที่เป็นยันฟอร์มเดียวกันมีนะ ทีนี้เนี่ยก็จะขอเพิ่มยันอีกตัวหนึ่งนะท่านจะลงข้างล่างเนี่ยจะมีอสิสตินะครับอสิสติ ธนูเจวะ สัพเพ เตอา วุธานิจะ ภัคคะ ภัคคา วิจุน นา นิ โล มัง มา เม นะ พุทธ สันตินี่นะครับคาถาพระเจ้าอาวุธก็จะลงข้างล่างนะครับที่ผมเคยเจอนะก็จะลงข้างล่างอ่ะไหนๆตอนแรกว่าจะไม่เขียนแล้วแต่ก็อดไม่ได้เพราะว่ามันทำคลิปมาถึงขั้นนี้แล้วจะมีหัวใจพระพุทธเจ้าอีกคืออิ กะ วิ ตินะแล้วนะของท่านเนี่ยทำเป็นลูกศรอย่างนี้นะ ปึ๊บนี่สวยงามเชียวนะครับ นะอิกะวิติอ่ะแป๊บนึงนะ ปึ๊บ ปึ๊บเนี่ยขึ้นมาเป็นลูกศรนี่เห็นไหม อ่านี่นี่อย่างหนึ่งนะครับนี่ก็เป็นเอกลักษณ์ของท่านอีกอย่างหนึ่งนะสำหรับยันประกอบอื่นนะยันประกอบอื่นที่ผมเคยเห็นนะครับขอลบตรงนี้นิดนึงเพื่อจะเติมให้มันดูแบบ ครบถ้วนนะไหนๆก็ทำคลิปหลวงพ่อสุดแล้วเราทำให้มันครบถ้วนเลยดีกว่านะครับมียันชนิดหนึ่งไกลๆนะครับไกลๆเนี่ยจะมียันเทาะอยู่ข้างบน อ่ายันเทาะอย่างนี้นะและข้างล่างเนี่ยเขาจะเป็นยันแบบนี้นะครับคล้ายๆเหมือนเต่าอะนะ นี่นะครับ นี่อ่าคล้ายๆเต่านะครับ อ่า คล้ายๆเต่ามีขานะ นี่นะครับผมก็พยายามดูว่าลงอะไรนะครับเขาลงหัวใจธาตุสี่นะ มะ พะ แล้วก็ทะนะ ส่วนข้างในเนี่ยถ้าใครไม่สังเกตนะครับจะไม่รู้นะจะลงหัวใจพระเจ้าสิบชาติเตนะครับนะชะนะ สุ เน มะ ภู จะ นา วิ เวเห็นไหม อยู่ไกลๆลิบเลยนะครับถ้าไม่สังเกตก็จะไม่เห็นอ่านี่นี่นี่นะครับก็ก็เป็นยันแผงปุสุกวัดกาหลงนะทีนี้เนี่ยใต้ยันเนี้ยมันจะมียันอยู่ชุดหนึ่งนะครับคือว่ามันจะมีเขียนยาวลงมานะครับผมก็พยายามถอดนะอ่าดูในผ้ายันปีสองหนึ่งเทียบกันเลยนะครับอ่าให้ดูข้างๆนะครับ มันก็จะลงว่าโสมนากริฏฐาโทพระสัมสามสวิเทพะโสมนากริฏฐาโทโสนะพระสัมสามวิสเทพะพะอิรชาคตะรสาอิติหังจโตโรทินังติปิสัมระโรปุสะภุปินะจะมียาวลงมาข้างล่างแต่ว่าพื้นที่มันไม่พอนะก็คิดว่าคงจะพอหอมปากหอมคอกันแล้วนะโดยส่วนรวมเนี่ยหลวงปู่สุดเนี่ยท่านท่านใช้ยันเนี่ยก็คือเป็นยันพระเจ้าสิบหกพระองค์นะขอสรุปดังนี้นะครับแล้วมียันในเรื่องของพวกมหาอุดนะพวกอุดทางอัดโทโทอุดทางอัดแล้วมีหัวใจยอดศิลพุทธสังมิอรหังพุทธสังมินะครับอันนี้คือรอบเลยแล้วก็มีซีเกอร์อีกกรมัฏฐกินิมิติกุรุมุถุเกเรเมเถท่านไม่ได้เขียนไว้แต่คิดว่าตอนเสกนะครับปกติก็เสกเต็มกันนะแล้วก็โหรอบนอกเนี่ยก็มีคาถาพวกณอุตรังปฏิคาตายะนะอันนี้กันปืนเลยนะณอุตรังมันก็กันปืนอยู่แล้วนะปฏิคาตายะเข้าไปอีกนะจริงๆมันควรจะเป็นปฏิคายะนะแต่ท่านอาจจะมีคติอะไรของท่านสักอย่างหนึ่งนะ ก็ว่ากันไปนะครับคลิปนี้เนี่ยก็คิดว่าพอหอมปากหอมคอแล้วนะแต่ว่าก่อนที่จะจบกันไปนะครับด้วยรูปภาพการสรุปยันเนี้ยยันตะกร้อของพระสุดเนี่ยคือผมได้เกริ่นนะต้นคลิปมาเรื่องเกี่ยวกับพูดตรงๆเลยคือโจรชื่อดังอ่ะตี๋ใหญ่นะครับก็ไม่อยากให้คนที่ฟังความคงกระพันชาตรีของคนที่ทำผิดกฎหมายบ้านเมืองนะทำเป็นตัวอย่างนะอยากให้ดูเป็นอุทาหรณ์ว่าทำไมเขาถึงหลงทางนะฮะแล้วสิ่งที่หลวงพ่อสุดเนี่ยท่านปฏิบัตินะครับก็คือว่าท่านก็ไม่ได้เข้าข้างลูกศิษย์นะท่านก็ตอนที่ตี๋ใหญ่เนี่ยเข้าไปที่จะขอตะกรุดนะตะกรุดของตี๋ใหญ่เนี่ยพูดตรงๆก็คือว่ามีเขาบอกมีคนทำให้เสื่อมว่าเขาเอาเข้าไปโดนประจำเดือนบ้างหรืออะไรบ้างบลาหรือมีขโมยเอาไปทิ้งบ้างอะไรแบบนี้นะหลวงตี๋ใหญ่เขาจะไปเปลี่ยนตะกรุดนะกับหลวงพ่อสุดแต่หลวงพ่อสุดเนี่ยท่านก็เหมือนมีรู้วาระจิตเนี่ยท่านก็พยายามเลี่ยงไม่เจอลูกศิษย์ท่านนะเพื่อจะให้ลูกศิษย์เนี่ยไม่เอาวิชาความรู้เนี่ยไปก่อกรรมทำเข็ญนะเหมือนกับที่ผมบอกทุกคลิปเลยนะครับว่าหากใครนำไปใช้ในทางที่ผิดเนี่ยคล้ายๆอย่างนั้นเลยนะดังนั้นแล้วเนี่ยนะทุกสิ่งทุกอย่างนะอยากจะฝากไว้ว่ากัมมุนาวัตตีโลโกสัตว์โลกย่อมเป็นไปตามกรรมนะทำกรรมดีไว้กรรมดีก็จะมีกุศลดีให้ทำกรรมชั่วไว้ความชั่วก็จะกลายเป็นวิบากมาตอบสนองผู้ทำกรรมนั้นนะครับคลิปหน้าจะเป็นยันอะไรนะครับโปรดติดตามได้ในศิลปะพระเวทครับ